สวัสดีครับผมทชา ถกลอดิสัยนะครับชื่อเล่นเก่ง ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายนะครับของ FairDee โบรกเกอร์ปกติแล้วนะครับเป็นคนชอบงานขายครับก่อนหน้านี้ก็คือทำงานเกี่ยวกับเป็นผู้บริหารด้านประกันชีวิตมาก่อน นะครับเราก็เลยมองว่า เราขายประกันชีวิตแล้วเรา สามารถที่จะบอกต่อต่อยอดในการที่เราจะแนะนำให้ลูกค้านะครับ ซื้อประกันรถยนต์เพราะว่าหนึ่งบ้านก็จะต้องมีรถอย่างน้อยหนึ่งคันนะครับเราสามารถขยายต่อจากงานตรงนี้ได้ นะครับและที่สำคัญก็คืองานตรงนี้สามารถทำเป็น งานออนไลน์ได้ครับไปที่ไหนก็ทำได้ครับรายได้ของจากทาง FairDee ก็อยู่ที่ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาทครับต่อเดือนปัจจุบันนะครับมีทีมงานนะครับที่อยู่ในสายงานอยู่ห้าสิบเก้าคนครับ สมาชิกติดตัวอยู่ประมาณสามสิบกว่าคนครับตั้งเป้าไว้ครับว่าภายในสิ้นปีนี้จริงๆแล้วอยากจะตั้งให้ได้นะเปิดรหัสทีมงานเข้ามา หนึ่งพัน รหัสนะครับ เข้ามาแล้วก็จะขยายทีมงาน คือเอาง่ายว่าจะขยาย เป็นสาขาหรือเป็นแฟรนไชส์ตั้งใจไว้ก็คือหนึ่ง หนึ่งจังหวัดจะ สร้างหนึ่งแฟรนไชส์ครับตรงนี้สมัครฟรีเลยครับ ทำงานง่าย ผ่านมือถือเครื่องเดียวนะครับตรงนี้เราสมัครแค่กรอกเบอร์โทรนะครับตรงนี้เราก็สมัครเปิดรหัสสมาชิกได้แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราสามารถที่จะ บอกต่อได้นะครับขยายทีมงานนะครับเพื่อให้เขาสมัครแล้วมาซื้อกินซื้อใช้นะครับเขาได้ส่วนลดของเขาแล้วเขาก็บอกต่อจากญาติพี่น้องของเขาแล้วก็อีกที่สำคัญก็คือ มันสามารถจะเป็น passive income ก็คือเราสามารถมีรายได้ต่อเข้ามาทุกๆปี นะครับตรงนี้เรายิ่งทำมากเรายิ่งมีรายได้มากยิ่งเราบอกต่อมากสร้างทีมงานมากเราก็จะมีทีมงานที่ขยายช่วยในเรื่องของการทำงานของเรานะครับแล้วก็ที่สำคัญครับมันสามารถที่จะเป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานเราได้สิ้นปีนี้คือตั้งไว้ว่าอยากสร้างทีมให้ได้ หนึ่งพัน รหัสอีกสามปี ก็จะสร้างคล้ายๆเป็นโอท็อปไปแล้วผมจะสร้างทีมหนึ่งตำบลหนึ่งรหัสนะครับเพื่อให้เขาขยายต่อยอดไปแต่ละตำบลแต่ละจังหวัดของเขานะครับแล้วก็ขยายทีมงานให้ทีมงานเติบโตแล้วก็ให้มีสำนักงานเป็นของตัวเองหรือมีหน้าร้านเป็นของตัวเองอยากจะเชิญชวนนะครับพี่ๆน้องๆครับ เข้ามา ร่วมงานกับทาง FairDee โบรกเกอร์กับเราไม่ต้องมีวุฒิการศึกษานะครับ ไม่ต้องมีประสบการณ์คุณแค่ใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะครับสามารถที่จะทำงานตรงนี้ได้ ง่ายมากๆครับเปิดใจหนึ่งปีสร้างชีวิตดีตลอดไป ผมนายทชา ถกลอดิสัย สวัสดีครับ